สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเว็บแจกเกมแท้ฟรีกันมาฝากนะครับ อ่า เว็บนี้นะครับก็คือ tremorgame ดอท คอม นะครับ ก็จะเป็นเว็บแจกเกม Steam Origin หรือแม้แต่ อ่า Trading Card นะครับ การ์ดใน Steam ไอเทมต่างๆใน Steam นะครับ ก็จะมีแจกในเว็บนี้นะครับ ส่วนวิธีการทำงานของเว็บนี้นะครับ ก็คือจะเป็นให้เราสะสมเหรียญนะครับ เพื่อที่จะไปแลกเกมแท้ที่เราต้องการนะครับ โดยการเหรียญเนี่ยเราจะได้มาจากการเล่นเกมผ่านหน้าเว็บนะครับ หรือสามารถทำแบบสอบถามต่างๆ พวก offer ดูวิดีโอ หรือโหลดแอปมือถือนะครับ ลงเครื่องเพื่อที่จะแลกเหรียญมานะครับผมหลังจากที่รู้จักวิธีการทำงานของเว็บกันไปแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะมาสอนวิธีการสมัครนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็คลิกที่ลิงก์ด้านใต้วิดีโอได้เลยนะครับ ก็จะได้สมัครไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เมื่อคลิกลิงก์มานะครับ ก็จะพบหน้าตาเว็บประมาณนี้นะครับ ในช่อง username นะครับ ก็ให้ใส่ชื่อที่ต้องการลงไปนะครับ ส่วนช่องต่อมานะครับ เป็น password นะครับ ก็ให้ใส่ password นะครับ ต่อไปก็ให้ใส่ password ยืนยันอีกทีนะฮะ แล้วก็อีเมลนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้เป็นอีเมลที่สามารถใช้ได้จริงนะครับ เราก็ใส่อีเมลไปนะฮะ ต่อไปครับเป็นวันเกิดนะครับผมต่อไปครับก็เลือกเพศชายหรือเพศหญิงนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นข้อตกลงนะครับ สามารถกดเข้าไปอ่านก่อนก็ได้นะครับ เมื่ออ่านเสร็จแล้วก็กด agree นะฮะ ช่องต่อมานะครับก็เป็นส, สมัครรับข้อมูลต่างๆนะครับ ผ่านทางอีเมล ถ้ากดสมัครนะฮะก็จะได้ ยี่สิบ เหรียญไปเลยนะฮะ แต่ถ้าไม่กดสมัครก็ไม่เป็นไรนะฮะ อันนี้แล้วแต่จะสมัครก็ได้ไม่สมัครก็ได้นะครับ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ก็ตรวจเช็คนะครับ ก็เราก็กดที่ Register นะครับ เพื่อทำการสมัครนะครับผมเมื่อทำการสมัครเสร็จแล้วนะครับ แถบด้านบนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแสดงเหรียญนะครับ ทั้งหมดของคุณที่มีนะครับ ส่วนวิธีการที่จะได้เหรียญมานะครับ ก็มีหลายวิธีด้วยกันนะครับ หนึ่งก็คือเล่นเกมนะครับ เพื่อสะสม Achievement เมื่อได้ Achievement มาแล้วนะครับ ก็จะได้เหรียญมาด้วยนะฮะ อ่า เราก็กดเข้าไปอันที่สองนะครับ Play Achievement Game นะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีเกมให้เลือกเล่นมากมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนี่นะฮะ ก็คลิกเข้าไปนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมี achievement ข้อมูลนะฮะ ก็จะมีมาบอกนะฮะ ก็คือทำสกอร์ให้ได้ หนึ่งพัน คะแนนนะครับ เราก็จะได้ ห้า เหรียญมานะครับ achievement ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น เล่นผ่านเลเวลที่ เจ็ด ให้ได้นะครับ ก็จะได้ ห้า เหรียญมานะฮะ อันนี้ก็จะ unlock achievement นี้นะครับ ก็จะได้ สิบ เหรียญเพิ่มมานะครับ achievement สุดท้ายนะครับ ก็คือเล่นผ่านเลเวลที่ สิบห้า ให้ได้นะครับ เราก็จะได้ สิบห้า เหรียญอีกนะครับ ส่วนวิธีการที่จะได้เหรียญต่อไปนะครับ ก็ให้เราเลื่อนขึ้นไปกดที่ get coin นะครับ อ่า มันก็จะมีให้เลือกมากมายนะครับ แถบด้านล่าง อ่า ผมแนะนำให้เป็นดูวิดีโอนะ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ อ่า อันต่อมานะครับ ก็จะเป็นการ ทำแบบสอบถามต่างๆนะครับ ต่อไปก็เป็นการโหลดแอปจากมือถือนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ถ้าโหลดแล้วเราก็จะได้ หกสิบเจ็ด เหรียญมานะครับ ถ้า โหลดอันนี้ก็ได้ แปดสิบสาม เหรียญนะครับผม อ่า ต่อไปนะครับ ก็เป็นการติดตั้งซอฟต์แวร์บน มือถือเช่นกันนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการแลกเกมนะครับ ก็ให้คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะฮะ ก็จะมีให้เลือก มากมายนะฮะ In Stock ก็คือเกมที่ยังมีเหลืออยู่นะฮะ อ่า อยากได้เกมไหนก็คลิกเข้าไปนะครับ อย่างเช่น Far Cry สาม แล้วกันนะครับ อ่า นะครับ มันก็จะมีข้อมูลบอกนะครับ ถ้าเราต้องการนะครับ เราก็กดเข้าไปเพื่อแลกนะครับผม